ปรากฏว่าฝันเห็นใบสี เป็นรูปพญานาค เหมือนที่นำมาเนี่ยใบสีเป็นรูปพญานาค
ครับ รูปนี้เลย
ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชาย เสียงดุดุ แล้วก็ประมาณว่า
เอาแล้ว
ชี้ไปที่ใบสี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อะไรคุณพี่ฝันเห็นอะไรครับ
รัชนี ชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กับคนฝันแม่นนะฝันเห็นผ้าแดงนะครับแล้วก็จะมีการนำ บายสีมาถวายนะครับมาปู่ไปตามนะครับแล้วมีอะไรมั่งตัวเลขที่ชอบคือเลขอะไรไปฟังกันครับ
อยู่เขาวงไกลเพิ่นมาโอ้มาจาก
บ่ไกล
เด่นชงเด่นชัยอะไรก็มาวันก่อน
มาบ้านว่าวังยาที่ผีเนี่ย
อ๋อผมรอละเพิ่นปิดเทอมก่อน
บ่
ไหนไปดูตรงไหนมีผ้ายัน
นั่นแหละนะข้างหน้านะพายัน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องยันเลยนี่ก็ไม่ใช่พยันไปหาก่อน
ต้องยันเลย ไปหา
ถ้ายันไม่มีมันอยู่ตรงไหนละฝันอ่ะ
เอาฝันนี่ตรงไหนเราแบบไหนอ่ะ
อ๋อฝันมาพี่เลยแหละ
ฝันมานี่เลย ฝันมานี่ไปดูในห้องไหม
ห้องไปดูมาแล้ว
มีไหม
ผมมีเลข
ไปหาดูในถ้ำเนี่ยมีไหมใครมียันไหม
บ่มีเลขไปดูนี่ไหม นี่ล่ะ ศาลปู่น้อยนี่ล่ะ
ผมก็ไม่เห็นนะ
ไปดูศาลปู่น้อยผมเห็นมีผ้ายันสีแดงอยู่
อาจารย์ออกมา3 โมงบนบอก
ครับ
คนเป็นตะไลเนาะจุมือเนาะ
ซึ่งวันนี้คนหลาย
โอ้ยังว่าไม่ได้มาเหมือนเป็นกี่เดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนแล้ว
5-6 เดือนแล้ว
ช่วงเลขเข้าหลายๆงวดแล้วก็หายตั้มไปเลยเนาะ
มาทึกก็มาบ่ทึกก็ประมาณ
ส่งเลขให้ก็มาซื้อเนาะ
ไปนู่น
ซื้ออยู่แต่ไปซื้อ3
บนศาลปู่น้อยน่าจะมีอยู่ผมเห็นอยู่
ตัวพุ่น เอาไหมเอาไหมแต่บางวันนี่ซื้อมันจะประทันเขาอย่างนั้นมีแต่อันหมดของอาจารย์น่ะ
บอกคนซื้อเว็บนั่น
2 มืออันปุ๊บ2 มืออันปุ๊บแล้ว
ปล่อยปุ๊บอันปั๊บเลยเนาะ
เปิดเว็บเปิดปั๊บซื้อปั๊บเลย
ซื้อรัฐบาลก็ยังบ่ได้
แพงซ้ำ
ซื้อไอ้นั่นเด้ไอ้เป๋าตังเขาจะซื้อตลอดเด้ไม่ได้ไม่ทันเขา
เป๋าตังค์หมด
ไม่ทันเขา
ตกลงหาหมดแล้วใช่ไหม
ลูกสาวไปโรงเรียนล่ะ
ไม่มีผ้าแดงเลยพี่
ไม่ทันเห็น
ครับ
เดี๋ยวไปหาไหม
จากตะเวน
นั่นไงผ้าแดงนั่นน่ะเสาน่ะ นี่มา เนี่ย ยันชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมนั่น เอ้า
เห็นเลขอยู่ที่นี่
นี่นะผ้ายันชัดๆเลยเนี่ย
นี่เบิ่งเลขเผือ
โอ้
อันนี้แล้วอยู่นี่แหละนี่
เนี่ยเลยเห็นไหมนะเอ้าเจอแล้วเจอแล้ว ตามความฝันเลย เอา หาดู
เดี๋ยว มันแค่นี้
ซื้อหวย ถูกมีโชคมีโชคมีโชคมีลาภแล้วพอดี ถูกหลายงวดแล้ว
เนาะ ยันก็เก่าเกินเอาเห็นเป็นเลขอะไร
เนี่ยบ่เนี่ย159เนี่ย
159เอาแล้ว
ได้แล้วบอก
159เลยอุ้ยชัดแจ๋ว159อ้าว มันมาเด้อฝันว่าเห็นผ้าแดง เห็นยันนะครับเด้อฝันว่าเห็นยันอยู่ในตำหนักนี่แหละให้หาดูเอา
เข้าได้หอน59เลยนะน้อยนะ
เนาะ เอา ฝั่งนู้นว่าอะไรนะ
ในอีกตัวนี้ของบ่เลี้ยงบ่เลี้ยงกูบ่
นี่องค์มาแล้วองค์มาแล้วองค์มาแล้ว
ไว้ก่อนนะ
ครับครับล่ะ
องค์มาแล้วองค์มาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวแวะรับลูกสาวด้วยกัน โอเคครับสวัสดีครับ
อ่ะโชคดีนะครับเด้อหนึ่งอะไรนะพี่
159
159อ๋อ159 159ไปแล้ว159มันมาเลยครับเด้อ
เดี๋ยววันนี้ทำไมมีได้
เอาไปดูทางนู้นต่อครับนั่นก็มาแล้ว
มาแต่ไหนเนาะ
มาจากหนองคาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยเจ้าค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ได้ยินว่าฝันเห็นปู่หรือว่ายังไงครับ
ปู่ท่านเพิ่นบอกให้ ทำร่างมาถวาย
ฝันว่าให้นำร่างมาถวาย
ค่ะ
โอ้
อ๋อนำร่างของปู่กับย่ามาถวาย
ค่ะ ค่ะ
มาจากไหนหนองคายบอกครับ
หนองคายค่ะ
สวยงามเนาะ
เพลงมาได้จังหวะมากเลย
อันนี้ทำเองหรือสั่งทำคะสวยๆ
สั่งทำ โดยตรง
สั่งทำโดยตรงได้ฝันถึงปู่ไหม
ปู่ท่านมาเข้าฝัน
เลย
ลูกสาว
ค่ะ
ให้ บอกว่าทำร่างปู่ไปถวายตำหนักนะ ก็ต้องได้มาเพราะเพิ่นให้หลายงวดแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ต้องมาให้ลูกสาวหลายงวดแล้ว
อันนี้ลูกสาวเหรอคะ โอ้ลูกสาวคนสวยเนาะ
โชคข้อลาบเด้บ่แม่นบ้าเป็นบนอย่างแด้
วันนี้เนี่ยจะรำขอโชคลาภ
แม่นจะข้อเราข้อ อาจารย์เพิ่นลำถวาย
สวัสดีครับ
ข้อโซข้อลาบเพิ่นเนาะเฮาน่ะ
ค่ะ อืม
แม่น ไว้ถ้าปู่มาก่อนถ้าอาจารย์มาก่อน
อ๋อ
อาจารย์มาก่อนแล้วค่อยรำ
อืม
ปกติได้โชคไหม
ได้ค่ะได้
ได้แบบไหนอ่ะ
ก็
ได้มาแบบไหน
ได้มันอาจารย์เพิ่นบอกนี่แหละ
อ๋อดูจากอาจารย์น็อต เอาตัวเลขอาจารย์ตลอดบอก
ติดตามเลย ติดตาม ไปไหว้ปู่เฮาก่อน
ค่ะ คุณแม่ไหว้ปู่เลยค่ะ
คนจากฝั่งลาวนะครับมาอยู่เมืองไทย30 กว่าปีแล้วนะ เออ ได้ยินข่าวว่าปู่ไปตามมาบ่ครับ
ใช่ค่ะ
ปู่ไปตามถึงฝั่งหรือว่าอยู่เมืองไทยนานแล้ว
พี่เป็นคนไทยค่ะแม่แกเป็นคนลาว
โอ้ โอ้
ค่ะพี่เป็นคนไทย
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อก็ไม่มีอะไรค่ะก็ปกติก็ซื้อเลข
อืม
ซื้อหวยอยู่แล้ว
อืม
แล้วปกติก็คือถูกบ่อยอยู่แล้วแล้วพอดีมาเจออาจารย์
ครับ ครับ
จาก ช่วง02แล้วก็ติดตามอาจารย์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จน เขาเรียกอะไรเราก็สายนาคอยู่แล้วเนาะเราสายนาคอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ปู่
มาถูกโฉลกใช่มาถูกโฉลกกับปู่องค์ดำ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ถูกมาเสร็จก็คือประมาณว่า เดี๋ยวจะมาหานะ อ่าฮะถูกแล้วก็เดี๋ยวจะมาหานะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาคือคำว่าเดี๋ยวจะมาก็
เดี๋ยวตลอด
คือเดี๋ยวตลอดไม่มาสักทีไม่ได้มาสักที
ปู่ก็เลยไปตาม
ใช่แล้วว่าคืนน่าจะอาทิตย์ก่อนหลังหวยออก44
ครับ
หลังหวยออก44ปรากฏว่าฝันเห็นใบสี เป็นรูปพญานาค เหมือนที่นำมาเนี่ยใบสีเป็นรูปพญานาค
ครับ รูปนี้เลย
ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชาย เสียงดุดุ แล้วก็ประมาณว่าชี้ไปที่ใบสี
เอาแล้ว
เอาแบบนี้
โอ้
ปู่เอาแบบนี้แล้วก็เอา ไปที่ตำหนักอาจารย์น็อต ก็เลยต้องได้มาก็เลยว่าโอ้แสดงว่ามาตามแล้วอ่ะไม่ได้มาสักที
เอาแสดงว่าเนาะแกก็คงจะรอแล้วรอเล่า
ใช่ ใช่ขนลุกอ่ะเข้ามาแล้วขนลุกอ่ะเข้ามาแล้วขนลุก
ขนลุกเลยพี่ครับโอ้โหเอ้า แล้ววันนี้ก็ได้เลข มั่นใจเลขอาจารย์หรือว่าจะต้องจุดธูปจุดอะไรเอาตัวเองไหม
ไม่จุดค่ะ
เอาเลขอาจารย์เลย
1991ค่ะชอบ
1991เลยโอเค
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่า บ้านเลขที่119แล้วปีที่แล้วก็ได้กับอาจารย์ทั้งปี
ทั้งปีเลยเอ้าคนโชคหมันๆนะครับเด้อเอ้า
ใช่ ว่าขนลุก
คนลุกเลยเอ้าขอบคุณครับนุ่นครับเด้อ
เนาะ
ลายสีคู่นี้นะครับเป็นที่มาของการไป ตามของปู่องค์ดำเนาะไปตาม นี่เป็นแม่จากฝั่งลาวฝั่งัลาวฝั่งลาว
คร บแม่ไข่มุกค่ะ
ครับ
บ่ได้มาจากเถื่อมาเยี่ยมยามพี่น้องเด้อเจ้าค่ะ
บ่ได้มาจากเทือ ครับ
วันนี้ชื่อข้อลำข้ออาจารย์เพิ่นลำถวายข้อโซข้อลาบบ่ได้บ้าได้บนหยังดอกบ่ได้มาแก้บ้าแก้บนหยังวันนี้มาข้อลำถวาย
ครับ ครับ
ข้อปัจจัยสี่ข้อโซข้อลาบเนาะ
ครับผมเอาเชิญครับ
สาธุ
คุณพี่มั่นใจ9119คงต้องรอนะครับรอให้อาจารย์มาก่อนถึงจะได้ลำด้วยครับเด้อเอาก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ